ดูยัง สิบ ส่งต่อ สิบ ชุมชนออนไลน์แต่หัวใจเก๋าซ่า สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต และคณะนิเทศศาสตร์
เคล็ดลับที่หนึ่ง อยากโพสต์ Facebook ให้อุ่นใจ ทำอย่างไรให้ปลอดภัยดีนะ เมื่อเราไปเที่ยวหรือมีรูปเซลฟี่สวยๆ เราก็อยากจะแชร์ อยากโพสต์ แต่จะโพสต์ลงไปใน Facebook ได้เลยหรือเปล่า และจะมั่นใจได้หรือไม่ว่ามันปลอดภัย ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะกดโพสต์หรือแชร์ข้อมูล ให้มาดูส่วนเล็กๆตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงใต้ชื่อของเรานะคะ จะเห็นว่าตอนนี้อยู่ในสถานะ สาธารณะ นั่นหมายความว่าทุกๆคนบนโลกออนไลน์ที่ใช้แอปพลิเคชัน Facebook จะสามารถเห็นโพสต์ของเราได้ค่ะ แต่โพสต์บางโพสต์อาจจะไม่อยากให้เพื่อนเราบางคนเห็น จะต้องทำอย่างไร ขั้นตอนแรกนะคะ ให้แตะไปที่กลุ่มที่เราต้องการให้เห็น เช่น ถ้าเราอยากให้คนที่เป็นเพื่อนของเราใน Facebook เท่านั้นค่ะที่จะเห็น ให้เราแตะเลือกเพื่อนที่เราอยากให้เห็นโพสต์ได้เลยค่ะ จากนั้นระบบจะบันทึกไว้ ในครั้งต่อไป สามารถเลือกสถานะที่ต้องการให้ใครเห็นโพสต์ของเราได้ง่ายขึ้น เพียงเท่านี้เราก็สามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายของโพสต์ได้แล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะโพสต์หรือแชร์อะไร อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลก่อนโพสต์เสมอนะคะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนำข้อมูลของเราไปใช้ในทางที่ผิดค่ะ
สนับสนุนโดย